โยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ
ขอให้สุขกายสุขใจ
ครับ ครับ
ไปไปครับ
<laughs>
จะตายละ
เกือบแล้วนิดเดียวเองเนี่ย เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนิดเดียวถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะ โค้งซ้ายไปก็ถึงแล้วค่ะ
<laughs>
พ้นโค้งซ้ายไปก็ถึงแล้ว
เนนอย่าแกล้งเหนื่อย <laughs> เนนอย่าแกล้งเหนื่อย
ถึงแล้วถึงแล้ว แล้วแน่สู้ เอาคุณอยาก สะดุดหิน เนนซี่จัง เนนซี่จัง เอาถึงแล้วถึงแล้ว โค้งนี้ถึงแล้วค่ะ ไปไปสองโค้งถึงแล้ว สองโค้งถึงแล้วจริงๆ
ไอ้ตรงเนี้ย ตรงนี้ลำบากสุดช่วงนี้ มีมีร้านขายน้ำ
มีอะไรบ้าง
มีร้านข้าวร้านขายน้ำเป๊ปซี่
ขนมไม่ได้
เป๊ปซี่ มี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 น้ำขาย
โอ้
เป๊ปซี่
ใครบอกว่าไม่ชัน
ตรงเนี้ยเดี๋ยวขึ้นไปถึงตรงเนี้ยค่ะ มันก็ถึง ไม่ไม่ถึงแล้ว